สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการถอดเช็คตู้แอร์นะครับ ไมตี้ X นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ก็เป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ก็อันดับแรกก็ถอดตู้มานะครับ ก็จะเจอสภาพแบบนี้เลยนะครับ ตัวที่เป็นเส้นลวดแทงเข้าไปในตู้นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โมสตัทแอร์นะครับ ก็คือสวิตช์เร่งความเย็นลดความเย็นของแอร์นะครับ ที่อยู่หน้าแผงคอนโซลของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งหาง thermo ตัวนี้นะครับ เทอร์โมสตัทตัวนี้มันจะเสียบเข้าไปตรงรังผึ้งนะครับ เพื่อนๆ ถ้าถอดออกมาแล้วก็เวลาจะใส่ก็หาตรงรูรังผึ้งนะครับ ที่มันฟิตๆหน่อยก็แหย่เข้าไปนะครับ ให้ความลึกเท่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่ถอดออกมาจากเปลือกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแค่ตู้คอยล์อลูมิเนียมล้วนๆเลยก็เป็นตู้แอร์นะครับ คอยล์เย็นนะครับ ซึ่งคอยล์เย็นตัวนี้จะมีวาล์วติดนะครับ เห็นไหมวาล์วแอร์สีทองเหลืองนั่นแหละ วาล์วตัวนี้ก็จะรับน้ำยามาจากทางด้าน high นะครับ high ของคอมเพรสเซอร์ จากนั้นก็ฉีดไปแล้วก็วนกลับไปทางด้าน low ครับ จะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับ เข้าท่อเล็กออกท่อใหญ่ประมาณนี้ ออกก็ออกจากแผงเห็นไหมมันจะท่อน้ำยาจะฉีดจะเข้าไปหา expansion valve จากนั้น expansion valve ก็จะฉีดเข้าไปในตู้ จากนั้นจากตู้ก็จะวนมาหาท่อใหญ่ ท่อใหญ่ก็จะวนมาหาคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งวาล์วตัวนี้ครับมันจะมีหางอยู่เห็นไหมหางตัวนี้ตอนที่ซื้อมามันก็อาจจะขดอยู่นะครับ แต่เวลาเราขดเก็บอะอย่าไปให้ทำให้สายหักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหักมันจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ขดไว้เห็นไหมในรูปมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะขดไว้แล้วก็มันจะแทงเข้าไปในท่อ low นะครับ เห็นไหมท่อที่กำลังจะกลับไปคอมเพรสเซอร์เนี่ยท่อ low เขาเอาแปะไว้ตรงนั้นแล้วก็ใช้กาวขี้หมาแปะไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอากาวขี้หมาแปะไว้ ตรงด้านปลายของ expansion valve มันจะเป็นขดๆวงกลมนะครับขดๆขดลวดอ่ะก็ไปแปะไว้ตรง เราไปแปะไว้ชิดๆเลยนะครับ แปะไว้ชิดๆกับท่อ low อะที่กำลังจะกลับไปหาคอมเพรสเซอร์อะเพื่อมันจะเป็นความเย็นตอนนั้น ท่อตัวนี้จะมีความเย็นนะเราก็ไปแปะตรงนั้นแล้วก็เอาห่อด้วยกระป๋องเบียร์นะครับ ตัดกระป๋องเบียร์แล้วก็รัด จากนั้นก็รัดด้วย cable tie นะครับเอากระป๋องเบียร์แปะวนไว้เฉยนะครับ แล้วก็รัดด้วย cable tie นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใช้ขี้หมาแอร์นะครับ แปะตรงนี้นะครับ แปะไปแล้วก็จะได้ประมาณเนี้ยถ้าหากว่ารื้อออกมาเปลี่ยนก็ใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นก็เตรียมประกอบนะครับ ข้อต่อสำหรับ test ตู้รั่วนะครับ ข้อต่อตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามออนไลน์นะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ เพราะผมก็ไปเช่าเขามาเหมือนกัน เราก็ใช้ข้อต่อนะครับ หาข้อต่อที่ตรงเกลียวนะครับ มันจะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่เห็นไหมตอนนี้เราสวมท่อเล็กไปแล้ว ท่อเล็กคือจะอุดไว้เลยนะครับ มันจะเป็นข้อต่ออุดอัดไว้เฉยๆเพื่อสำหรับเอาลมอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็หาในเนี่ยหาในกล่องเนี่ยว่าเกลียวไหนมันได้ก็สวมเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เอาเทปพันเกลียวพันสักนิดนึงนะครับ เพื่อกันรั่วนะครับ ก็อุดไปเลยนะครับ ทั้งด้าน high และด้าน low นะครับ อุด2รูเนี่ยอุดไปเลยนะครับ ก็อุดไปเลยก็เตรียมพร้อมที่จะไปใส่ลมนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ลมอัดไปนะครับ ก็จะใช้ลมจากไนโตรเจนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลมจากคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ดัดแปลงมานะครับ ในเคสนี้ก็จะเป็นลมจากคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ดัดแปลงนะครับ ก็ อัดลมไปทาง ด้าน low นะครับ เห็นไหม อัดไปทางด้าน low นะครับ อัดไปทางด้าน low เท่านั้นครับ อย่าไปอัดทางด้าน high นะครับ ใช้ลมอัดทางด้าน low นะครับ แล้วก็ อัดให้ได้ประมาณสัก 250 ถึง 300 psi นะครับ อย่าอัดเกินนี้นะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นนะครับ มันแรงครับ เพราะว่าเราใช้ลมจากตัวนี้นะครับ มันแรงก็ อัดประมาณนี้พอนะครับ ก็ใช้ลมอัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆ อัดไปประมาณ 250 ถึง 300 psi นะครับ จากนั้นก็ปิดเกจนะครับ ปิดเกจเสร็จแล้วก็ ดับเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่อัดลมเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราปิดเกจแล้วนะครับ เราควรปิดเกจให้สนิทก่อนครับ ปิดเกจเสร็จแล้วเราก็ไปดับเครื่อง คอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ดัดแปลงนะครับ ปิดเครื่องเสร็จแล้วก็ถอดสายออกมานะครับ ถอดสายเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอามาจุ่มน้ำนะครับ เอาตู้แอร์มาจุ่มน้ำแล้วก็สังเกตรอยรั่วนะครับ ถ้ารั่วออกบริเวณคอยล์ร้อนตรงไหนนะครับ ก็แสดงว่า มันรั่วไปแล้วนะครับ ก็ต้องทำการเชื่อมหรือว่าเปลี่ยนตัดสินใจเอาเองนะครับ เพื่อนๆก็มี เทคนิคนะครับ ก็คือเวลาอัดลมนะครับ ใช้เกจตัวสีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวสีฟ้ามันจะแรงดันน้อยนะครับ ก็ ให้ใช้เกจตัวสีแดงนะครับ เพราะว่าเกจสีแดงมันวัดแรงดันได้เยอะกว่านะครับ ให้ใช้เกจสีแดงนะครับ ในขณะที่รอนะครับ ถ้ามีฟองน้ำผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็เข็มแรงดันลดลงไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่าตู้รั่วนะครับ ในเมื่อเราตรวจเช็คจนหนำใจเลยนะครับ ว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับ ถ้าเกิดว่าตู้รั่วนะครับ ก็ปล่อยให้มันรั่วจนหมดแล้วก็ถอดเกจออกได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่รั่วล่ะ มีวิธีถอดอย่างไรนะครับ จุดนี้อันตรายนะครับเพื่อนๆ วิธีถอดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ถ้ามันไม่รั่วเข็มมันก็จะตีขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตรงแรงดัน 250 ถึง 300 นะครับ ก็เราก็ปล่อยเกจนะครับ เห็นไหมลูกบิดอะเราก็ปล่อยลมค่อยๆนะครับ สายจากสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะปล่อยวิ่งผ่านมาทางสายสีแดงครับ แล้วก็เปิดเกจทิ้งได้เลยนะครับ คลายแรงดันในตู้นะครับ เพราะว่าอันตรายครับ ถ้าเราไปถอดสดๆเลย มันก็จะพุ่งใส่มือเราบาดเจ็บได้นะครับ ก็ ค่อยๆปล่อยลมครับที่เกจค่อยๆหมุนเปิดจนแรงดันลดลงมาเหลือเข็มตกที่สุดนะครับ จากนั้นก็ปลดสายทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ วิธีการเช็คตู้รั่วนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เช็คก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับการเช็คตู้แอร์รั่วของ ไมตี้ X นะครับเพื่อนๆ ซึ่ง กว่าผมจะทำคลิปนี้ได้นะครับ ก็ไม่มีเครื่องมืออะไรสักอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็มีแค่เครื่องมือซ่อมรถนะครับ ก็ถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ไปเช่าเครื่องมือเขานะครับ ไว้เช็คตู้รั่วนะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีงบนะครับ ไม่มีงบในการจัดซื้อเครื่องมือนะครับ ก็ รอคอยเพื่อนๆ FC นะครับคอยสนับสนุนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อผมจะได้ ไปพัฒนาช่องนะครับ จะได้อัปเกรดเครื่องมือต่างๆนะครับ เพื่อ เวลาเพื่อนๆอยากจะให้ซ่อมอะไรครับ ก็จะได้ง่ายสะดวกขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะยาวไปสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ